ตำรวจขอตัวช่วยให้ส่งอัยการร่วมทำคดี The Icon group วิรุตติงจับแล้วให้เข้าไปทำอะไรพันตำรวจเอกวิรุตม์บอกอัยการสูงสุดต้องระวังการส่งอัยการร่วมทำคดีตามที่ตำรวจขอจะมีอำนาจทำอะไรได้บ้างมีโอกาสเห็นพยานหลักฐานทั้งหมดเพียงใดและจะกลายเป็นการสร้างความชอบธรรมให้ตำรวจในสิ่งที่ได้ทำไปแล้วและไม่เป็นธรรมกับผู้ต้องหาหรือไม่เพราะไม่มีกฎหมายรองรับให้มีอำนาจทำอะไรได้หากเห็นว่าไม่ถูกต้องตามหลักกระบวนการยุติธรรมที่ดีคดีสำคัญเช่นนี้อัยการต้องมีอำนาจเข้าควบคุมการสอบสวนได้ทันทีไม่ใช่ขอให้ไปเป็นที่ปรึกษาหาทางออกจากปัญหาให้ตำรวจอัยการต้องได้เห็นพยานหลักฐานก่อนออกหมายเรียกผู้ต้องหาหรือว่าเสนอศาลออกหมายจับเมื่อแจ้งข้อหาหรือจับใครมาแล้วต้องมั่นใจว่าจะสามารถสั่งฟ้องพิสูจน์ความผิดให้ศาลพิพากษาลงโทษได้ไม่มีโอกาสยกฟ้องหรือลงโทษผิดพลาดเช่นที่เป็นในปัจจุบันโดยไม่มีเจ้าพนักงานรัฐคนใดต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายอะไรกันแม้แต่คนเดียวกรณีเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือบก.ปคบ.ทำหนังสือถึงอัยการสูงสุดขอให้มอบหมายพนักงานอัยการร่วมให้คำแนะนำปรึกษาคดี The Icon group ในหนังสือฉบับดังกล่าวระบุเนื้อหาดังนี้เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีนายณัฐธนาพิพัฒน์ดลภักดิ์ผู้กล่าวหากับพวกมาพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับบริษัท The Icon group จำกัดกับพวกกรณีผู้กล่าวหากับพวกได้สมัครเป็นตัวแทนขายสินค้ามีการสอนขายสินค้าออนไลน์มีวิดีโอคอนเทนต์มีตัวแทนหรือแม่ทีมชักชวนให้เปิดบิลสินค้าของบริษัทและจะได้ผลตอบแทนจากการขายสินค้าผู้กล่าวหากับพวกเสียเงินให้กับบริษัท The Icon group จำกัดไปแล้วปรากฏมาทราบความจริงในภายหลังว่าเป็นการชวนให้ร่วมลงทุนโดยเน้นระดมทุนเน้นการชักชวนคนมาเป็นเครือข่ายมากกว่าเน้นการขายสินค้ารู้อยู่แก่ใจว่าสินค้าดังกล่าวไม่สามารถขายให้กับบุคคลอื่นได้เพราะเป็นสินค้าที่ใหม่ไม่เป็นที่รู้จักมีราคาสูงกว่าท้องตลาดทำให้ผู้กล่าวหากับพวกได้รับความเสียหายจึงมาแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนดำเนินคดีจนถึงที่สุดโดยได้รับคำร้องทุกข์ตามคดีอาญาของกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคตามคดีอาญาที่ เจ็ดสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหตุเกิดที่บริษัท The Icon group จำกัดเลขที่ หนึ่งหกห้าทับสี่สิบสองถึงสี่สิบหก ถนนรามอินทราแขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพมหานครต่อเนื่องเกี่ยวพันกันหลายท้องที่ทั่วราชอาณาจักรระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการสืบสวนสอบสวนการกระทำของบริษัท The Icon group จำกัดกับพวก เข้าข่ายเป็นความผิดฐานร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องโดยคดีดังกล่าวมีผู้เสียหายจำนวนมากเป็นวงกว้างและความเสียหายจำนวนมากและมีบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดหลายคนอีกทั้งเป็นคดีที่ประชาชนและสื่อมวลชนให้ความสนใจเพื่อให้การสอบสวนมีประสิทธิภาพเป็นการอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนและรักษาผลประโยชน์ของรัฐต้องตามระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดว่าโดยการดำเนินคดีอาญาของพนักงานอัยการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สิบหก จึงขอความร่วมมือเพื่อโปรดมอบหมายพนักงานอัยการเข้าร่วมให้คำแนะนำปรึกษาคดีเพื่อทำให้การสืบสวนสอบสวนมีประสิทธิภาพและเป็นการอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนสืบจากข่าวรายงาน